มึงยืนทำไมอ่ะ
มีอะไรพี่ไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เพราะฉะนั้นข้อสันนิษฐานของกู
เดี๋ยว มันจับได้
ต้องเป็นทหารของกู ที่กล้าเข้านอกออกใน จะทำให้น้องสาวกูท้องได้ กูจะให้โอกาสยอมรับผิด โทษกูจะลดลงมาครึ่งหนึ่ง
นิ่งไว้นิ่งไว้
ไอ้ทารา
พะยะค่ะ
มึงทำน้องกูท้องหรือเปล่า
กระหม่อมฉันไม่ได้ทำพะยะค่ะ
ยอดรัก
พระเจ้าค่ะ
มึงทำน้องกูท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
สักกริน
ทีเดียวพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ไอ้
อะไรของมันวะ
ไม่ใช่คือกระหม่อมฉันไม่ได้ทำสักครั้งเลยพระเจ้าค่ะ
ทะลึ่ง ลิเกทะลึ่งไม่เล่น
ตื่น ตื่น
ไม่เล่นด้วยหรอกไม่ชอบทะลึ่ง
อะไรกูทำอะไรอ่ะ
มึงนี่มีพิรุธนะ มึงทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
สายันลูกพ่อ
มาครับ
เฮ้ย
นึกว่าครูเช็คชื่อ
กูจะถามว่ามึงทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำไม่เชื่อถามผมอีกที
มึงทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอ่ะ
มึงจะเสียงดังใส่กูทำไมเนี่ย
ไม่ได้เสียงดังเป็นคนเสียงดี
เสียงดีทำไมไม่เป็นพระเอกอ่ะ
นั่นนะสิ
ไม่มีใครยอมรับกันเลยเหรอวะ
ใครว่ากูเหมือนลิงวะ
เฮ้ย
มึงจะหูดีจริงๆเลย
จ้องจะหาเรื่อง
กูคิดว่าต้องเป็นพวกมึงสี่คนเนี่ยแหละ เพราะอย่างนั้น ทหารทุกคน จัดแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งปฏิบัติ
เข้าแถวไปไปไปเข้าแถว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 
พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ
เจ้าจะได้หาคนที่ทำมึงท้องคนคนทำมึงหญิงท้องจัดแถวที่จัดแถวจัดแถววนทำไม มึงจะวนทำไม
คนหล่ออยู่หัวแถวฮะ
โอ้โห ไปแต่เข้าที่ไปเข้าที่มาอยู่นี่สิ
ตั้งไหนเรา
รูปร่างเบียดกับสลามเสือกไปอยู่สักไก่ นี่เออ
อ่ะขอยืนด้วยคนนะ มึงจะไปไหนอีกเล่า
อยู่ตรงนี้
ลุงทำมึงหญิงท้องป่ะมึงอะ
ไม่ได้ทำครับ
แน่ใจนะมึงทำมึงหญิงท้องป่ะ
ไม่ได้ถามครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
มึงทำ
แวะบ้านผมก่อนสิฮะ
ฮะ
จะเลยไปไหนล่ะ
องค์หญิงคงไม่คือเอามึงทำผัวหรอก
หญิงอาจจะเมาได้ฮะ
รีบ อันเดอร์อ่ะถามหน่อยทำเปล่า
ไม่ได้ทำ
มึงทำเปล่า
ไม่ได้ทำแต่มีเบาะแส
บอกแสอะไรวะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ
เป็นไงวะ
อีใหม่กับอีไหมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน วันนั้นอีใหม่กับอีไหมเนี่ยเขาไปร้องเพลง
เออ
อีใหม่เขาลืมไหม
ทำไม
เขาลืมไหมกับอีไหม
อ๋อ
และทีนี้เขาก็เลยฝากกันไว้ก่อนพอตื่นเช้ามาบ้านอีไหมไฟไหม้
ลา
อีไหมเขาก็ห่วงไหม
เออ
เลยโทรมาถามอีไหมแล้วเขาก็บอกว่าไหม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 
แล้วมาแม่เขาเที่ยงคืนจะครึ่งแล้วนั่นน่ะยิงยี่ไหม มึงให้กูกลับตีอะไรเนี่ยคิดหายถามเอา ทำปะเนี่ย
แหมรู้ดี บอกบทเพื่อน
โอ้ดู YouTube มา
อ๋อเขาดูมา
รู้ดี
เขาเป๊ะ
เขาเปลี่ยนทางแล้ว
เปลี่ยนทางแล้ว
เออ
ทางเก่ายังหลงอยู่เลย
ไม่ทำ
มึงทำเปล่า
ไม่ได้ทำ
แน่ใจนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วมึงทำเปล่า
ไม่ได้ทำ
แล้วไม่ไม่ได้ทำแล้วมายืนทำไมล่ะไอ้หน้าแหก
เฮ้ย อ้าว มึงเห็นจริงเหรอ
ก็มึงเรียกให้กูมายืนนะ
โอ้ท่านไปติ
บ้าบ้า
ตะกุกตะกักไม่ให้เขาเล่นแล้วเขาดู YouTube มา
องค์ท่านพระเจ้าค่ะผมฉันมีความคิดพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆมึงไปยืนเข้าแถวก่อน
ไม่เอาแล้วมันร้อนแล้วเนี่ยไฟร้อน
เฮ้ย กูให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย
ร้อนวิชา
จากประหารชีวิตจะเป็นจำคุกตลอดชีวิตถ้าใครยอมรับว่าเป็นคนที่ทำน้องสาวกูท้องก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวชัดเจน
เฮ้ย
สายัน
เฮ้ยมึงถอยอ่ะ
มึงทำน้องกูท้องเหรอทำไมไม่ยอมรับ
ไม่ต้องเชื่อเลย
อย่าดึง
ทำไม
เดี๋ยวเสื้อหยับไม่ได้ทำหรอก
ไม่ได้ทำแล้วมึงก้าวมาทำไม
ไม่ได้ก้าวแค่ถอยไม่ทัน
ผมฉันมีความคิดพระเจ้าค่ะ
ความคิดยังไงวะ
ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าค่ะ
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไง
พระองค์ท่านต้องทำฉลากห้าใบและเขียนคำว่าผัวถ้าใครจับฉลากคำว่าผัวได้คนนั้นแหละทำองค์หญิงท้อง
เฮ้ยมึง
ไปนำฉลากมา
วุ่นวาย
ฉลาดจริงๆนะมึงเนี่ย
เอาแล้ว เกิดคนไม่ได้ทำมาจับได้ทำไงอ่ะ
ก็ถือซิว่าเป็นคนทำ
มันจะไปทำได้ยังไงก็ไม่ได้ทำอ่ะ
ก็เราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมันไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
บนบานศาลกล่าวไว้
ไม่บนบานศาลกล่าวอะไรไม่
พระซื่อเมืองพระสงฆ์เมือง
พระกางเกงในเมืองก็ไม่เกี่ยวหรอก
แน่
ก็คงไม่ได้ทำ
ก็ไม่มีใครยอมรับ
ก็มันมันไม่ได้ทำใจยอมรับได้ยังไงล่ะ
แล้วไปเถียงเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด
มึงเนี่ยน่าสงสัยสุดเลย
ใครน่าสงสัย
มึงอะ
น่าสงสัยตรงไหนวะ
ตรงหน้ามึงนี่เนี่ยโคตรมีพิรุธเลย
มึงอ่ะมึงเฉยๆได้ไหม
เอากูไม่ได้ทำอ่ะเรื่องเสียงสัตว์อธิษฐาน
โอ๊ย
แล้วยื่นให้กูหาพ่อเหรอ
หยุดเขา
ควายโง่
กูจะรู้ไหมเล่า
แหมมึงนี่ฉีกกันน่าดูเลยนะแล้วเสียงสัตว์
ยืน
อธิษฐาน
เอากรกูไปร้อง
อธิษฐา
ยืนก่อนต่อเทวา
น ต่อเทวา
แม้บุญที่นำมา
ใครเป็นผัว
เอาอันนี้เปลี่ยน
ยก
ไปดักทำไม
ให้เธอตัวมึงนี่กวนตีนจริงๆ
ลำทำไมอ่ะนี่กูรีบกลับนะ
และแล้วเขากลับกลายร่างมาเป็นม้าทองอะไรอ่ะ
พระเจ้าตาเขาลดมาเนี่ย
โอ้โห จับให้เรียบร้อย ใครเปิดก่อนตาย
โอ้ย มันแบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เกือบจะรู้อยู่แล้วเชียว
ทำไม
ว่าใครเปียร์แชร์ได้
พรุ่งนี้สามโมงเช้ามาขึ้นเฝ้ากูแต่เช้าเปิดพร้อมกันหน้าท้องพระโรง
เช้าแชร์ แล้วไปเกล้า
หากใครเจอคำว่าผัว ตาย
ไปไป
เชิญน้องหญิง
เช้า นะ กูไม่มาคนนึงหรอก
ทำไม
พรุ่งนี้เล่นอุทัย
อำเภออุทัยไม่ใช่จังหวัดอุทัย
ก็อำเภออุทัยรู้
ก็มันก็ไม่ได้ไกล
ไม่ได้ใจอะไรอ่ะ
มันก็แค่อยุธยา
แล้วจะย้อนมาทำไมก็ให้เจ้าภาพกูหากลางวันดิ
เอาก็หาสิ
โอ้ยหาอะไรล่ะขนาดเรียกซองแล้วยังหนีไปนอนเลย
ถ้าเรื่องสองไม่คุยด้วย
นี่เขานั่งอยู่กันครบเลยเนี่ย
ใจร้ายคุณใจดำไม่เคยยอมรับเลยสักอย่าง
อ้าว ถ้ายอมรับก็เจ็บปะเนี่ย เขาคนฉลาด กูเอ่ยชื่อมึงป่ะ กูเอ่ยชื่อมึงป่ะมึงร้อนทำไม
กูไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้ข้างฉากยิ้มเนี่ย ชอบยกเย้ยตลอด
แม่งทำแล้วก็ไม่ยอมรับไปชาติหมานี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเอ่ยชื่อมึงป่ะ
มึงก็ไม่ต้องพูดเพราะมันอาจจะไปโดนไอ้คนนั้น
กูด่าไอ้คนทำไง
มันอาจจะมีเหตุผลของมันไง
เหตุผลอะไร
ทุกคนมีเหตุผลหมดแหละแต่ว่าบางทีเหตุผลมันพูดไม่ได้
เหตุผลก็ไอ้ควายควาย กูเอ่ยชื่อมึงป่ะ แม่ง มึงก็กินจังเลยไอ้ไผ่ข้าวต้มมาแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้พวกนี้กินหมดแล้ว
ไป